สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นประเด็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านสอบถามนะครับว่ากรณีที่ ยกฐานะ เทศบาลตำบล หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเนี่ย เขาจะมีการยุบ ในเรื่องของกำนันและผู้ใหญ่บ้านจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับเราเคยพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ในมาตรา 4 นะครับว่า เมื่อพ้นกำหนด 1 ปี นับแต่วันที่ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทย ยกฐานะท้องถิ่นใดเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนคร นะครับ ก็อาจจะ ยกฐานะเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนคร หรือยกฐานะองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลเมืองก็ตามนะครับ ห้ามมิให้ใช้กฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ในส่วนที่บัญญัติถึงการแต่งตั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และสารวัตรกำนันในท้องถิ่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เขา มิให้ใช้กฎหมาย ในลักษณะปกครองท้องที่ก็หมายความว่าก็จะไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันในท้องถิ่นนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีอยู่เดิมนะครับ ก็ให้บรรดาบุคคลที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และสารวัตรกำนันเนี่ยนะครับ ถ้ามีอยู่เนี่ยนะครับ ก็ให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่เฉพาะในเขตท้องที่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง หรือเทศบาลนครแล้วเนี่ยภายใน 1 ปีนับเมื่อพ้นกำหนด 1 ปี นับแต่วันที่มีประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง แล้วก็จะไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันในท้องถิ่นนั้นอีกนะครับ